นั่งสมาธิ โดยการนั่งสมาธินั้นเริ่มจาก การนั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้าย ประนมมือไว้ระหว่างอก นึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ จากนั้นท่องพุทโธ ธัมโม สังโฆ สามรอบ และตามด้วยการแผ่เมตตา
เตรียมตัวแผ่เมตตา สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
จากนั้นเอามือขวาทับมือซ้าย ค่อยๆหลับตาและกำหนดลมหายใจว่า พุทโธ การเดินจงกรมเริ่มจากประนมมือไว้ระหว่างอก นึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ จากนั้นท่องพุทโธ ธัมโม สังโฆ สามรอบ และตามด้วยการแผ่เมตตา
ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ จะดีใจเสียใจไปทำไม สิ่งทั้งหลายก็คล้ายความฝัน
จากนั้นเริ่มเดิน นำมือประสานกันที่หน้าท้อง มือขวาทับมือซ้าย และก้าวเท้า ขวาขวาพุท ขาซ้ายโธ เดินตามอิริยาบถของเรา
ต้องคืนเขาไป ดังของที่ขอยืมมา ในไม่ช้าต้องคืนเขาไป ชีวิต